สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่เกม palworld กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับ part นี้ก็เป็น part ที่สองแล้วทุกคนโอ้ยตรงนู้นมีน้องกวางอยู่ด้วยนะไปละลงน้ำไปแล้ว สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาสำรวจกันต่อนะทุกคนแต่ว่าหลักๆของเราในวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นการสร้างบ้านนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ได้จะสร้างตรงนี้นะครับเพราะว่ามันติดตรงแบบว่ามีบอสหรืออยู่ในพื้นที่อะไรอย่างนี้นะทุกคนแต่เราจะไปหาที่ใหม่กันนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยผมคิดว่าผมอยากจะตี monster อีกสักตัวนึงนะ เอาไอ้พวกนี้ดีไหม หรือว่าเราถือไอ้อุปกรณ์ไอ้นี่วะอาวุธวะ ก็เลยแบบ monster ก็เลยหนีเรานะครับอันนี้ไม่ชัวร์นะ แต่เมื่อกี้อยากได้ตัวนี้อยู่นะเนี่ยไอ้น้องคอยาวเนี่ย ไปดูดิเฮ้ย อะไรอะไรตกใจหมดร้อง <laughs> เมื่อกี้ช้างร้องตกใจเลยทุกคน เลือดสี่พันโหดเกิน ตัวนี้ น่าจะตีได้นะ เอาเลยไหม เฮ้ยหนีหนีหนีเหรอแป๊บนึงอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ไงทุบเลยเออเออเออ นี่ปาบอลจับเลย จับเจ้าตัวเล็กนี่แหละมา เรียบร้อยเอ้าหลุดนี่จับใหม่ <laughs> มีหลุดด้วย จับได้ไหม อีกทีนึง เรียบร้อย ตายมาแล้วทุกคน ไหนดูหน่อยดิชื่อว่าอะไร อยู่ไหนวะนี่ไงพอเด็ก ได้ตัวไหนมานะเมื่อกี้ ตัวนี้ปะ เป็นอ่าครีมิสนะครับนี่เลย น่ารักมาก เป็นธาตุเหมือนเป็นเป็นธาตุพืชนะแล้วก็ farming อะไรสักอย่างทำฟาร์มได้ด้วยเหรอ อันนี้ไม่ชัวร์นะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาพื้นที่ที่แบบดีๆก่อนนะ มาดูกันนะครับว่าแถวไหนมันจะมีแบบที่ดีๆบ้างนะทุกคน เอาละครับทุกคนผมคิดว่าผมว่าจะเดินไปตรงนู้นนะครับข้างหน้านู่นเลยนะเหมือนจะเป็นหอคอยอะไรสักอย่างนะครับ แล้วตอนนี้เราก็หิวข้าวซะด้วยกินอันนี้ได้เปล่า น่าจะกินได้นะนี่เลย ประทังความหิว <laughs> ตอนนี้ไม่มีอะไรกินเลยนะครับ ต้องใส่เจออะไรต้องตีมาสักหน่อยแล้วล่ะเพราะว่าเราหิวข้าวมากเลยนะครับ เก็บของพวกนี้เดี๋ยวเราจะไปหอคอยตรงนู้นกันนะทุกคนมาดูกันว่าจะเจออะไรนะครับ โหตรงนี้ก็แบบว่า เป็นสิ่งปลูกสร้างหุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ยตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ อันเบิ่มเลยครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูไอ้ตรงนั้นก่อนนะ อยากรู้มากเลยว่ามันมันคืออะไรนะครับ ตรงนี้มี พาวเฟียด้วยนี่เอาไว้จับพวกพาวต่างๆนั่นเองนะผมจะเรียก monster พวกนี้ว่าพอแล้วกันนะครับ พาวพาวอะไรพวกเนี้ยประมาณนี้นะ แล้วก็นี่ก็เห็นไปแต่เราไปข้างหน้านู่นเลยนะครับ เหมือนเป็นเสาสัญญาณหรืออะไรหรือเปล่าหรือเสาเปิดแผนที่อะไรอย่างนี้นะครับ ต้องไปดูกันสักนิดนึงละ เอาละครับทุกคนตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่เลยเสาสัญญาณเนาะ อ๋อเหมือนเป็นหอคอยนะทุกคน ตรงนี้มี อ่า fast travel ด้วย นี่ unlock ไปก่อนเลย คือเพลงเนี่ยบอกเลยนะ เหมือนเซลดาจะจัดเลย <laughs> แบบตุดุงตุดิ้งอะไรอย่างเงี้ย มา ดูดิซิ อันนี้คืออะไร มีประตูเข้าด้วยวะ ประตู จอยบอสแบทเทิลเหรอ อ๋อ เหมือนเป็นหอคอยตีบอสอะไรอย่างงี้ป่ะ ผมก็ยังไม่เข้าแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้กากมาก โอเค ให้เรารู้ว่าตรงนี้น่าจะเป็นแบบ เออ เอาไว้ตีบอสอะไรประมาณนั้นนะมั้งครับ เดี๋ยวชุดเราพร้อมอะไรพร้อมแล้วเราค่อยมานะ เฮ้ย ตรงนั้นมีนกอีกแล้วอ่ะ มี damage ด้วย เฮ้ย ทำอะไรกันอะ ตีกันเหรอ ผมไปดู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  อุ้ย อุ้ย เจ้าพวกนี้คือใคร โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย เจ้าพวกคนโฉด มีปืน รู้จักคนป่าหรือเปล่า โอ้โห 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 ไปเหอะ ไปเหอะ โอ้โห โอ้ย เจ็บ ไปดีกว่า หืม ไม่ได้เลยทุกคน ตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยนะครับ เราอ่อนมาก โคตรอ่อนน่ะ ตอนนี้ต้องหาพื้นที่ก่อนน่ะ ต้องหาพื้นที่สร้างบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้หนีก่อนแล้วกัน เอาละทุกคน ตอนนี้เราหนีมาได้นะครับ เฮ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะ โอ้ ตรงนี้เป็นลานกว้างแบบ อย่างกว้าง ผมได้อยู่ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่ากว้างมากเลยอ่ะ เหมาะกับการสร้างบ้านที่สุดเลยตรงเนี้ย โอ้โห ของโคตรดี งั้นเอาตรงนี้เลยนะ โอเคทุกคน ได้เวลาสร้างบ้านแล้วครับ มา ก็เหมือนเดิมทุกคน ทำตัวคราฟก่อนนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ สำหรับเทปนี้เราจะเป็นเทปสร้างบ้านกันนั่นเองนะ โอเค พอสร้างบ้านเสร็จแล้ว เอ้ย ไม่ใช่สร้างบ้าน <laughs> สร้างเป็นโต๊ะคราฟเลยครับ เสร็จปุ๊บผมจะทำเป็น อ่า กล่องไม้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาวางไว้ตรงไหนดีวะเนี่ย วางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ชุบ คือถามว่าทำไมต้องสร้างนะครับ ผมคิดว่า คือเราต้องหาวัตถุดิบมาเยอะใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าน้ำหนักเรามันหนักเกินเนี่ย คือตัวเรามันจะเดินไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้ผมคิดว่าแบบ คงต้องไปตัดไม้หาหินอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ ให้มันเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็เอามาใส่ไว้ในนี้ก่อนนะ ใช่ไหม ใส่ได้ใช่ปะ นี่ไง ใส่ได้ ก็จะเอามาใส่ไว้ในนี้ก่อนนะครับ เอาให้ครบเลยนะ ก็ประมาณนี้ทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไม้กับหินมาแบบเยอะๆก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้างั้นก็ตัดไปเลย ทุกคน ระหว่างที่ ผมได้ไปแบบฟาร์มไม้ฟาร์มหินมาใช่ไหม รู้สึกว่าจะมีเจ้าพวก ตัวโกงอยู่ตรงนั้นสองตัว เอาไงดีทุกคน มันก็ต้องทุบอะเนาะ ไป ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกชั่ว นี่นะ ไอ้พวกชั่ว มาติดทุบนี่อาวุธอาวุธโบราณ <laughs> เจออาวุธโบราณเข้าไปอือ มา อุ้ยหืมไอ้นี่ใช้กระบอง หืมกันไงวะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออ อุ้ยมันกระโดดทุบได้ด้วยอ่ะหืมทุบคอของฉันหรือนี่ชุบทุบโคเออ เรียบร้อย ได้เลยมา ได้เป็นกระสุนมานะทุกคนเออ <laughs> ได้เป็นกระสุนมา แล้วก็อันนี้ผมไปเก็บเห็ดมาด้วยนะครับกินเห็ดแบบ แง้มๆเพื่อความอิ่มของเราเอง โอเคทีนี้ผมคิดว่าเราคงสร้างไอ้นี่ได้แล้วล่ะ สร้างพื้นได้แล้วนะครับ มา เราจะสร้างบ้านกันแล้วทุกคน นี่เลยนี่คือพื้นของเราที่เราจะสร้าง ใหญ่อยู่เนี่ย เดี๋ยวนะเราต้องสร้างประมาณไหนวะเนี่ย เอาสักประมาณนี้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้อ้าวหายไปไหนแล้ว ต้องคลิกขวานะครับอย่างนี้ วางไปเรื่อยนะ เดี๋ยวก็จะวางพื้นก่อน เอาเป็น สี่คูณสี่ไหมอุ้ยวิ่ง วิ่งดันกันเลยไปนู่นเลย อ่ะ สี่คูณสี่ แบบนี้เนาะ น่าจะโอเคละแล้วก็ ต่อไป ก็จะทำเป็น หน้าต่างก่อน อืมทำเป็นหน้าต่างก่อน หน้าต่างก็ไว้อย่างนี้ อ่ะ ชุบ ก็ตรงนี้ด้วย เสร็จปุ๊บทำเป็นกำแพงปิด อย่าบอกนะว่าไม้หมดอ่ะ อ๋อยังยังยัง ตกใจนึกว่าไม้หมดเมื่อกี้ อุ๊ยอ๋อสร้างบ้านเวลก็อัพนะครับอืมแจ๋วไปเลย นี่ โหใหญ่มากอ่ะอันนี้ที่ผมทำไอ้ทิ้งเอาไว้ก็คือเดี๋ยวเราต้องไอ้นี่ไง เราต้องแบบ ไปเอาของ แล้วก็ตรงนี้เป็นประตู ประตูประตูประตูอยู่ไหนวะ นี่ประตู วางเลยเรียบร้อยทุกคนตอนนี้ก็เกือบเสร็จแล้ว ที่เหลือตอนนี้ก็ เราจะเอาแค่ชั้นเดียวก่อนเนาะ อืมเอาชั้นเดียวก่อน ทีนี้เราก็ต้องทำ เป็นอันนี้ ใช่ไหม ทำยังไงวะเนี่ยอย่างนี้ชืบ แล้วก็ ตรงนี้ด้วยปะ ตรงนี้ด้วย อันนั้นทำไงวะ ทำพันหัวเข้ามา แบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ เอาหลังคาขึ้นเลยใช่ไหม อืม โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ น่าจะ เสร็จไปสักนิดนึงแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองทุบตรงนี้ออก ชุบ อ่า นี่แหละ ทุบออก ทุบออก นี่ได้แล้ว เราก็จะได้เป็น อ่า บ้านที่มีหลังคาแล้วนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยปิดอีกทีนะครับ เดี๋ยวต้องย้ายของพวกนี้มาก่อนนะ ก็ไม่ได้ย้ายนะ ทุบมาเลยนะ <laughs> ทุบมาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาสร้างไปข้างในนะครับ แป๊บนึงนะทุกคน อันนี้กล่องอันนี้ยัง ยังก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวตรงนี้ทำเป็นประตูนะครับ นี่ แบบนี้ เราก็ ตรงนี้นะครับ ทำเป็นกำแพง แล้วก็เอาหน้าจั่วมา ปึ๊บ ปิดอีกอันนึง แล้วก็เสร็จ ชึบ เรียบร้อย นี่ บ้านเราเสร็จแล้วทุกคน เป็นไง กว่าจะเสร็จ <laughs> นานมากๆเลยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรา วางพวกข้าวของเครื่องใช้ก่อนนั่นเองนะ ก่อนอื่นเลยเราต้องวางพวกนี้นะครับ นี่โต๊ะคราฟเนาะ ผมก็จะวางไว้ตรงนี้ อ่ะ วางไว้สักตรงนี้ก่อน ชืบ แล้วก็โต๊ะคราฟ โต๊ะ repair นี่โต๊ะ repair โต๊ะซ่อมของนั่นเอง มีอื่นอีกไหมหรอ ก็จะเป็นอันนี้เนาะ เนี่ย เป็นเจ้านี่เป็น อ่า โพบ็อกนั่นเองนะ รู้สึกว่าจะเป็นที่เก็บ monster อะไรอย่างนี้ ต่อไปก็จะเป็น ที่เก็บของอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เฟอร์นิเจอร์ให้ครบก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ตัดมาอีกทีตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผม เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ ผมได้ทำการนะครับ วางพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้นะครับ เช่นพวกกล่องนะครับ แล้วก็ เป็นพวกโต๊ะต่างๆนั่นเองนะ แล้วก็มีที่นอนตรงนู้นด้วยนะ แล้วเราก็วางแคมป์ไฟไว้ในบ้านได้ด้วยนะทุกคน เพราะว่าตอนมืดเนี่ยมันมันหนาวมากเลยใช่ไหม ก็เลยลองวางแคมป์ไฟดูนะครับ วางในบ้านได้ด้วย ถือว่าโคตรดีเลยนะทุกคน และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เจ๋งมากๆเลยนะทุกคน นี่เลยทุกคน นี่ เป็นไง โอ้โห มอนเราช่วยเรา <laughs> คือแบบ แล้วดูดิยิ้มด้วยนะ คือน้องเราช่วยแบบช่วยสร้างด้วยอ่ะ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับ คือตอนแรกอ่ะก็กะว่าจะแบบ ปลาปลามอนใช่ป่ะ มาไว้ในบ้านให้น้องเดินเล่นอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ที่ไหนได้น้องช่วยเราแบบ โอ้โห สร้างของด้วยโคตรดี อย่างแจ่ม เสร็จปุ๊บผมลองไปดูพวกรายละเอียดดูเนาะ พวกเนี้ย เนี่ยเรามาดูตัวนี้นะครับ รู้สึกว่ามันมีแบบเนี่ยช่วย handwork ก็คือแบบเหมือนกับ ช่วยประมาณว่า ช่วยสร้างของสิ่งก่อสร้างหรือว่าช่วยทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีแบบเออช่วยรดน้ำด้วยนะครับ ช่วยเก็บของอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับผม เฮ้ยถือว่าน้องตัวนี้นี่ ดีมากๆเลยนะ แล้วแต่ละตัวเนี่ยน่าจะมีลักษณะที่แบบช่วยกัน ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วยกันแบบคนละแบบอะไรอย่างเงี้ย อย่างตัวเนี้ยเนี่ยคือใช้ไฟได้นะครับ อะไรอย่างเงี้ย เออ คือแบบโคตรดีเลยอ่ะ แล้วเราได้ตัวนี้มาด้วยเนาะ ตัวนี้ก็แบบ น่าจะ อันนี้น่าจะทำฟาร์มปะ เออ farming นี่ farming อะไรพวกเนี้ย เออ เยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน ก็คือมอนพวกนี้ช่วยเราได้ด้วยนั่นเองนะ อ่ะ เอาน้องกลับมาก่อน แล้วก็เอาน้องกระปาไว้ตรงนี้นะครับ นี่เลย ช่วยได้ไหม ทุบได้ปะ <laughs> ดูดิ คือช่วยสร้างได้หมดเลยอ่ะ ถือว่าแบบน่ารักมากๆเลยนะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้น่าจะเสร็จหมดแล้วนะ เฮ้ย นี่ไง เสร็จแล้ว น้องก็เดินเล่นได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ก็ตอนมืดเนาะ เดี๋ยวเราจะลองนอนกันดูนะครับทุกคน ไป sleeping เลยทุกคน นอนครับผม เจอกันพรุ่งนี้เช้า อุ้ย ไก่ที่ไหนมันมาขัน ไป เฮ้ย โอ้โห ลุกเป็นไฟเมื่อกี้โดนไฟเข้าไป ไป ลองออกไปข้างนอกสักนิดนึงนะครับ นี่ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะทุกคน เฮ้ย ตรงนั้นมีโปเกมอนด้วย เฮ้ย เดี๋ยวทำไมฉันไม่หายร้อนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> หายร้อนก่อนเออ มา ต้องใส่เราต้องจับพิกาจูสักหน่อยนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้ชื่อ อ่า สปาร์คคิดนะครับผม มา เดี๋ยวลองจับสักหน่อยนะ ก่อนอื่นเลยเราต้องตีก่อนใช่ไหม ไป วิ่งไม่หวด เอ้ย อะโช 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 แล้วก็เรียกมอนออกมา ช่วยตีหน่อย โห โห skill โคตรโหด นี่เจอพลังน้ำแข็ง โอ้โห แหลกเลย <laughs> นี่ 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 แล้วก็จับเลย จับได้ปะเฮ้ย จับตัวนั้นด้วย อ้าว ไอ้ ไอ้นั่นตายไปเลย เก็บของก่อนได้แล้ววะเนี่ย ได้เป็น electric electric organ อะไรสักอย่างนะครับ <laughs> ไอ้ตัวนั้นตายไปเลย เฮ้ย มีตัวอื่นอีกเหรอ โอ้ ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย จับ จับเลยนี่ <laughs> อุ้ย หมู มันคือหมู เออ เอาดิ เออ มาดิ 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 จะหนีไปไหน นี่ จับ นี่ จับ อ้าว จับไม่ทัน เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว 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 เมื่อกี้เรา เราได้ตัวนั้นป่าวะ แป๊บนึงนะทุกคน ผมได้ตัวเมื่อกี้ปะ ดูแป๊บ ดูแป๊บ ไม่ได้หรอ อุ้ย มันเมื่อกี้นึกว่าจะจับหมูได้อีกตัวหนึ่งไม่ได้หรอ ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ดูพอเด็กก่อน เฮ้ย เหมือนเราได้อยู่นะ ใช่ป่ะไปดูนะ อันนี้รู้สึกว่าทำ เอ่อ ขุดแร่ได้วะ mining นะครับ ตัวนี้ เออ เจ๋ง อยากเห็นน้องสายฟ้าเมื่อกี้ น้องสายฟ้าอยู่ไหน นี่ไง sparking อันนี้ใช้เป็น เอ่อ Generating เหรอ Electric ใช้เป็นพวกแสงไฟฟ้าอะไรงี้ปะ แล้วก็ช่วยงานต่างๆได้นะครับ อืม ถือว่าเยี่ยมไปเลย โอเคครับทุกคนก็สำหรับ palworld ใน part ที่สองนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ทุกคน ก็สำหรับ part นี้เราก็ได้บ้านมาหลังหนึ่งนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันใน part หน้าด้วยแล้วกันนะครับ part หน้าเนี่ยก็น่าจะ ไปพวกปลดล็อกพวก skill ต่างๆนะ เป็นพวก skill ที่ เราต้องปลดล็อกอะไอพวกนี้ปะนี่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 ถึงเวลหกแล้วนะ ก็มีอะไรปลดล็อกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาปลดล็อกกันใน part หน้าแล้วกันเนาะสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ